สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมป้อนอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Eye the horror game นะ อ่าตอนนี้ก็เวลาตีสามกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นใน map ของชาลีผู้ควบคุมแห่งโรงพยาบาลนะครับ ซึ่ง map นี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ อยากจะรู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนแล้วมันจะน่ากลัวขนาดไหนเออ ผมจะเล่นแค่ระดับปานกลางนะครับ โอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยนะ ดูเหมือนว่าตึกนี้จะถูกทิ้งร้าง เอกสารที่ฉันพบในคฤหาสน์ไม่ได้บอกอะไรมาก แต่ที่นี่เป็นสถาบันทางจิต ไม่เข้าโรงพยาบาลที่นี่ หวังว่าฉันจะรู้อะไรเพิ่มเติมจากในนี้และหาอะไรติดมือกลับไปด้วย นี่แล้วก็มาที่ map โรงพยาบาลแล้วนะครับ มันให้หาถุงเงิน ยี่สิบ ถุงนะครับผม map มันเหมือนจะซับซ้อนมากกว่า map ก่อนนะ นี่ไงถุงแรกเราเจอแล้วนะครับผม โอ้ยโคตรง่ายดายเลยผมว่า แต่เหมือนมันน่ากลัวนะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหล้านะครับ ที่วางอยู่ตรงเนี้ย โอเคเราดื่มเลย จะลองดื่มแค่ขวดเดียวก่อนนะครับ เหมือน map มันจะมืดๆอ่ะ เหล้ามันช่วยอะไรวะ มันช่วยให้ไม่เห็นชาลีหรือเปล่า ถุงที่สองนะครับผม อ่า map เหมือนจะยาวไกลมากเลย map เนี่ย โอ้โห มีลงชั้นล่างด้วย อะไรจะขนาดนั้น โอเค มันมืดๆอ่ะ ถ้าเรายังไม่ได้ยินเสียงก็แปลว่ามันยังไม่ได้อยู่ใกล้ๆเรานะ เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ผมขอขึ้นมาก่อนนะ เนี่ยเสียงมันมาแล้ว โอ้โห เสียงมันอู้มาเลย <laughs> โอ้โห ตีสามเนี่ยมันก็จะหลอนๆเหมือนเดิมนะ หลอนกันอีกเช่นเคย ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเดินไปไหนเนี่ย โอ้ ไม่เคยเล่นแบบนี้อ่ะ ผมก็ยังไม่ได้ลอง test ดูนะ แล้วก็มาอัดคลิปเลยเนี่ย ทางนี้ก็เหมือนจะเป็นทางลงอีกทางหนึ่งนะครับ เสียงลมก็ได้อารมณ์มาก feel น่ากลัวสุดๆ เยี่ยม โอเคลงไปเลย เออเสียงเสียงเสียง เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยอะทุกคน เฮ้ยผมกลัวว่ะ หลบมุมก่อน หลบมุมก่อน เสียงดังน่ากลัวเวอร์ อ๋อโอเค เริ่มหายไปแล้วนะ ตอนนี้เราก็ไม่กังวลนะครับ เพราะว่ามันเริ่มหายไปแล้วอะอ่า เราต้องหาของต่อนะครับ ถุงเงินอีกตั้งสิบแปดอะ โอเค ดื่มเหล้าก่อน นี่ ดื่มเหล้านี่มันช่วยอะไรวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะป้องกันการมองเห็นหรือเปล่านะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมไม่ค่อยชอบเล่นแบบนี้ <laughs> มันน่ากลัว อ่า โคตรมืดอะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆอะ สมกับเป็นโรงพยาบาลแหละเนาะ นี่ไงถุงเงิน อันที่สามนะครับ เออ เสียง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  เฮ้ย หาที่หลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด อันนี้มันเสียงเปิดนี่หว่า เฮ้ย มันบอกให้วิ่งวิ่ง เฮ้ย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  ชิบหาย โอ้โห โดนแดกนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นึกว่าเราจะผ่านสบายๆแล้วนะครับตานี้ แต่มุมมองของผม ผมว่ากระสือน่ากลัวกว่านะ อ่า ยังคงมีความหวังที่จะรอดไปได้ ว่างั้นนะ โอเคนะครับ เรามาเริ่มใหม่นะ รอบนี้เราต้องผ่าน นี่กินเหล้าไปหนึ่งอึก ไม่หนึ่งอึกหรอก มันหนึ่งขวดชัดๆเลย <laughs> โอเค หาถุงเงินกันต่อนะครับ ผมรู้สึกว่าผมจะจำทางได้มากกว่าเดิมนะ อ่า ทางนี้ไป อ๋อโอเค ผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ นี่นี่ เหมือนจะไม่มีนะครับ เพราะว่าเรากินเหล้าอยู่นะ อีกตั้งสิบกว่าวิเนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียงหรอก กินเหล้าน่าจะไม่เจอจริงๆนั่นแหละ เหมือนจะมีประตูใกล้ๆแถวนี้นะครับ ขอให้มี นี่ไงประตู มันก็เป็นทางลงปะวะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเดินวนก่อนอีกสักรอบนะครับ นี้เราเจออะไรเนี่ย หนู ซากหนูตายว่างั้น ซากหนูตาย หนูพวกนี้ทำฉันตกใจหมด อย่างน้อยมันคงเป็นสิ่งเดียวที่จะไม่ฆ่าฉันแล้วมั้ง คืออะไรวะ โอเค เราเจอประตูแล้ว ห้องนี้ของน่าจะเยอะนะครับ เฮ้ย ดูดิ ถุงเงินอันนึง โอเค อันที่สอง ขวดเหล้าค่อนข้างเยอะนะครับ กินเหล้าก่อน อึกเข้าไป อือหือ ถุงเงิน เฮ้ย มีตาด้วยวะ เก็บก่อน เก็บก่อน เขาต้องเรียกตาว่าอายนะ โอเค ผมจะเรียกอาย ถุงเงินอันที่สี่นะครับ ผมว่ากินเหล้าไม่เกี่ยวนะครับ เสียงมันก็ยังอยู่อ่ะ ไปสักทีเจ้าชาลี แกจะเฝ้าฉันอยู่ไม่ได้นะ เหมือนมันรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ อ่า มีเสียง มันอยู่ฝั่งขวานะครับ ฟังจากเสียงแล้ว เฮ้ย มันใกล้เข้ามาอีกแล้ว ผมต้องระวังให้มากกว่าเดิมนะครับ โอเค เงียบสักที ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมได้ของค่อนข้างเยอะนะ ดูดิ ผมได้ถุงเงินตั้งสี่อัน แล้วก็เหล้าอีกตั้งกี่ขวดวะ ไม่ได้นับอะ <laughs> เสียงหายแล้ว โอเค ถึงเวลาที่เราต้องออกแล้วนะครับ เราไปหาประตูอันถัดไปดีกว่านะ มันจะมีหรือเปล่า นี่เราเจออีกบานแล้วนะครับ โอเค เราเข้าไปที่ห้องเลย เฮ้ย ถุงเงินกับเหล้ามีค่อนข้างเยอะว่ะ ผมว่าแมปนี้มันกว้างมันก็ดีนะครับ ถุงเงินก็เยอะด้วย โอเค เราเจอไออีกแล้ว สิบสองอันแล้วเหรอไอ เหมือนเก็บเหล้าแล้วมันจะเพิ่มไอหรือเปล่า อยู่ในที่ที่เจ้าควรอยู่เด็กน้อย หรือใครเด็กน้อย ให้พูดใหม่ ฉันหวังว่าจะไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกแล้ว ใช่ ผมก็หวังให้เป็นอย่างนั้น ผมไม่อยากได้ยินเสียงมันอีกแล้วอ่ะ โอเค เรามีเจ็ดอันแล้วนะครับ ถุงเงินเราพร้อมหนี เจอไออีกแล้ว เฮ้ย ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ เฮ้ย เสียง อ๋อ เมื่อกี้มันคงอยู่ทางนั้นแน่นอนเมื่อกี้เนี่ย ผมกลับมาที่ห้องก่อนนะ ผมกลัวตายอ่ะ เออ เดี๋ยวได้เล่นใหม่ รอเสียงมันไปนู่นแหละ เฮ้ย มันมาทางผมพอดีอ่ะ หวังว่ามันคงจะไม่เจอผมนะ ฉันขังเจ้าไว้เพื่อประโยชน์ของเจ้าเองนะ อะไรขังใคร มึงไม่ได้ขังกู เจ้ามันชั่ว ฉันขอร้อง ปล่อยฉันไปเถอะ หายมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ ชั้นบนนี้น่าจะมีห้องอีกนะครับ เสียงหายแล้ว นะ ถึงเวลาของนักย่องเบา ผมนี่เป็นโจรมืออาชีพเลยนะ ในการทำธุรกิจแบบนี้ ห้องนี้ เหมือนผมจะมาแล้ว เอ้ยยัง นี่ ห้องเตียงคนไข้นะครับ มีอาอีกอัน แบบนี้เจอของค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่ามันกว้างจริงๆอ่ะ ชาลีมันก็วนไปวนมาเนี่ยได้เก้าถุงแล้วนะครับแล้วก็ขวดเหล้าอีกหนึ่งขวดเฮ้ยมึนมึนเซเซเชี่ยเมาเหล้าว่ะ อะไรวะคออ่อนจัง <laughs> หยอกนะครับแล้วก็กินมาหลายขวดแล้วจะเมาก็ไม่แปลกอะ ตอนนี้ผมขอรอก่อนนะครับถ้าเดินออกไปแบบเซเซนี่ตายแน่นอนโอ้ยอีกตั้งกี่วิน่ะ สิบสี่สิบสามสิบสองโอ้โห อีกนานนะครับ มึนอยู่มึนอยู่ขอเวลาแก้มึนก่อนเจ้าควรจะขอบคุณไอเด็กเหลือขอไอชาลีว่างั้นนะครับขอบคุณหรอมันเป็นเพราะแกนั่นแหละที่ไม่ได้เจอเธอ นี้เราหายมึนแล้วนะพร้อมออก น่าจะมีประตูอีกสักบานนะครับขอให้มีถุงเงินจะได้ครบแบบไม่ต้องลง เฮ้ยมันไม่มีอ่ะมีแต่ทางลงแล้วอ่ะ เหมือนจะสุดแล้วนะครับ เราจะต้องลงไปจริงๆเหรอ นั่นไงซากหนูตายอีกแล้ว โอเคเราอยู่ห้องเดิม เราต้องลงไปจริงๆนั่นแหละนะ ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาให้ตัวเองไม่เจอกับชาลีนะครับอ่า จะลงก็ระแวงนะเพราะว่าชาลีมันอยู่แถวนี้ตลอดเลยอะ เฮ้ยแล้วอีกสิบเอ็ดถุงเนี่ยจะยากอะไรขนาดนั้น อ่าเฮ้ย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 ชิบหาย เฮ้ยวิ่ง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 เฮ้ยมันตามมาติดๆเลยอุ้ยอุ้ย กลับห้องเดิมก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว เชียจะมาก็ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเพิ่งมาให้เสียงตอนนี้เกือบละเกือบได้เล่นใหม่อูซะนานเลยรีบไปดิ อายนี่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนอะ <laughs> มันแปลกนะครับที่ผมไม่รู้แต่มันอยู่ชั้นนี้แหละถ้าจำไม่ผิดใช้อายดูนะครับ ฉันช่วยเจ้าไว้คืนนั้นจำไว้ซะมึงช่วยกูตอนไหนเนี่ยมึงจะไล่ฆ่ากูอยู่แล้วเนี่ย แกปล่อยให้เธอตายว่างั้น ใครตายวะไม่ได้อ่าน <laughs> เป็นเอ๋อเลยนะตอนนี้ยังไม่รู้เลยเราก็ได้เวลาลงไปจริงๆนั่นแหละรอบนี้คงไม่เจอแน่นอน เพราะว่าไม่มีเสียงแล้วด้วยวิ่งเร็วผมก็เหลืออีกตั้งยี่สิบกว่าวินะครับถ้าเจอตอนนี้ก็หนีไม่ทันจริงๆนั่นแหละ เฮ้ยมีประตูด้วยขอให้มีประตูแบบนี้บ่อยๆนะจะได้มีที่หลบ อะไรเนี่ยคืออะไรอะเอลีมีเขียนไว้ว่าพ่อของเธอเดินทางออกไป ตู้น่าจะมีถุงเงินนะนี่เราเจอถุงเงินแล้วสิบเอ็ดถุงแล้วนะครับมีอายด้วย อ่า เหมือนจะมีแค่นี้นะห้องนี้มันบอกอะไรเนี่ยแล้วก็เจอเหล้าด้วยเฮ้ยมึนอีกแล้วอ่ะอะไรจะขนาดนั้น ได้อย่างอื่นไม่ได้เหรอเฮ้ยมันมาแล้ว มันอูซะไก่เลย ผมก็มึนอยู่เลยตอนเนี้ยนี่แหละเหตุของการกินเหล้านะครับผมจะไม่กินเหล้าเลย แล้วอีกตั้งสิบกว่าวิโคตรนานถ้าเดินออกไปนี่เป็นเอ๋อแน่นอนเลย เออเดินออกไปนี่เดินเซแบบโอ้โหหนีผีไม่ทันอ่ะ แต่เรามีวิ่งเร็วอยู่นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าเดินแบบเมามันจะเร็วขนาดไหนอ่ะ ขาดอีกแค่เก้าถุงนะแล้วก็จบเกมแล้วอ่ะ ยังไงถุงที่สิบสองมันเจ็บปวดเพียงแค่เดินผ่านทางเดินนี้โอเอไม่เจ็บปวดนะเราต้องง้อตัวละครที่เราเล่นก่อน เราก็เดินลงนะครับเหมือนจะมีอีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้เราคงจะไม่เจอนะผมระวังไว้ก่อน ผมไม่มั่นใจหรอว่าจะลงไปหรือเปล่า มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ มันต้องขึ้นมาไม่ขึ้นก็ลงอ่ะ ผมละโคตรกังวลสุดๆเลยนะตอนนี้ เฮ้ย จะลงไปดีปะวะ จะลงไปก็กลัว ชั้นล่างมันก็ยิ่งน่ากลัว เฮ้ย มันอยู่ข้างบนว่ะ <laughs> ดีนะที่ผมรอ เฮ้ย เฮ้ย มัน ผมต้องหาที่ซ่อนก่อน เฮ้ย ขอประตู ขอประตู นี่ไง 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 เจอแล้ว โอ้ย ได้ถุงเงินถุงที่สิบสามแล้วนะครับ ดีนะที่มันมีประตูให้หลบอ่ะ ไม่งั้น โอ้โห ซวยสุดๆ ห้องอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ห้องแบบนี้มันน่ากลัวนะเนี่ย <laughs> อือหือ ออกแบบซะน่ากลัวเลย สิบสามถุงแล้วนะครับ ตอนนี้ เฮ้ย ขาดอีกแค่เจ็ดถุงเองอะ ไม่มีเลยเหรอ เจ็ดถุงเอง เราใกล้จะถึงความจริงแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่กล้าออกนะ เพราะมันมีเสียงอยู่อะ อายผมเหลือแค่เจ็ดอันนะครับ ผมจะใช้อายส่องดูนะ ว่ามันอยู่ตรงไหน คราวนี้ฉันจะช่วยเจ้าอีกครั้ง ไม่ เมื่อไหร่จะเลิกยุ่งกับฉันสักที มันช่วยผมตอนไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย นี่ถุงที่สิบสี่ ดอมิลี เขียนเกี่ยวกับรูปภาพ ตอนนี้เราเหลืออีกแค่หกถุงนะครับ เราก็อย่าได้กังวลนะ เพราะว่าเราจะชนะ เจอไออีกอัน เสียงมันใกล้เข้ามาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ มึงอย่านะ ไอชาลี ถ้ามึงอยากช่วยกูจริงๆ มึงต้องปล่อยให้กูผ่าน แล้วก็กูชนะด้วย นี่เริ่มเงียบแล้วนะครับ เหมือนจะไม่มีนะ ชาลีคงไปไกลแล้วล่ะ เหมือนมันจะปล่อยผมแล้ว เออ นี่แหละ ความเทพเจอเหล้าอีกขวดนะครับ ถุงเงิน ผมจะไม่เก็บนะ ผมกลัวว่ามันจะเซอะ อีกแค่ห้าถุงเกมก็จะมาถึงจุดสิ้นสุดนะครับ เหมือนชั้นล่างจะมีน้อยมากเลยนะ ผมว่าชั้นบนมันมีมากกว่าอีกนะ เอาจริงๆ ดูดิ โคตรโล่งเลย มีแค่ขวดเหล้าเนี่ย ผมต้องขึ้นไปชั้นบนเหรอวะเนี่ย อ่า น่าจะต้องขึ้นแหละนะครับ เสียงมาอีกแล้ว จะขึ้นดีไหมเนี่ย ต้องขึ้นเลยเนาะ ชั้นนี้น่าจะหมดแล้ว ตอนนี้โคตรระแวงเลยกว่าจะเก็บได้สิบห้าถุงเนี่ย มันต้องไปอยู่ไกลๆดิ อย่ามาใกล้ผมนะ เราเข้าประตูก่อนนะครับ ห้องนี้ มีแต่ขวดเหล้าอีกแล้ว ห้องเอ็กซเรย์หรือเปล่า เราจะรอเสียงมันหายไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวผมเองนะ กว่าจะเก็บได้สิบห้าถุง เฮ้ย มันขึ้นบันไดมาแล้วอ่ะ ชั้นเดียวกับผมปะเนี่ย หรือเปล่า เคารพพ่อของเจ้าซะ ใครวะ ใครคือพ่อของกูเนี่ย พ่อฉันได้ตายไปแล้ว แกเป็นแค่เสียงสะท้อน ชาลีมันจะมาหลอกแดกผมให้ได้นะครับ นี่ เราอย่าได้เจอกันอีกเลย เพราะกูจะเคลียร์เกมแล้ว ห้องมันมืดอีกแล้วนะครับ เฮ้ย เสียง เสียง เสียงใกล้อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันบอกให้วิ่ง มันบอกให้วิ่ง เข้าห้องมาก่อน โอ้โล่ง รอดนะครับ ผมรอด นี่ ออกมาดู ฮะ วิ่งกลับมาดิ วิ่งกลับมาดิ ผมจะทำให้มันติดบักแล้วก็เข้ามาห้องนี้นะครับ มันจะได้ไม่ต้องออกไป ผมไปดูคลิปของฝรั่งมานะ มันติดบักอะ เฮ้ย มันอยู่แถวนี้แหละ ผมต้องเปิดประตูรอมันเข้ามา ไหนวะ มันไปแล้วอะ ไปไวจังวะ เฮ้ย มาดิ มาดิ ชาลี อยู่ไหนอะ โอ้โห รีบไปจังชาลี ปฏิบัติการเดินตามล่าชาลีนะครับ รอมันมาอีกรอบนะ มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ รอบนี้ผมจะล่อมันเข้าไปในห้องนะครับ เพื่อขังมันไว้ เฮ้ย เสียงมันมาอีกแล้ว รอบนี้ มาดิ มาดิ เฮ้ย มันบอกให้วิ่งแล้วอะ แถวนี้แหละ เฮ้ย เข้าเข้าเข้า มาดิ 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 ฝรั่งทำได้ผมก็ต้องทำได้ดิ เฮ้ยมันบอกให้วิ่งอีกแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามา ชาลีมันรู้ป่าวะผมอยากให้มันเข้ามาเลยมันจะเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห มันเข้ามาจริงๆด้วย แต่มันเข้ามาจับผมเลยอะโอ้โห เสียดาย อีกแค่ไม่กี่ถุงเองนะเราก็จะจบแล้วอะนี่แหละเมื่อคุณติดเล่นจนเกินไปเออ <laughs> จะรอดแล้วก็ ยังทำเล่นๆเนี่ย สรุปแล้วผมก็เล่นไม่ผ่านนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบนะ